สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เรามาอยู่กันใน chapter ที่สองนะครับของเกมที่มีชื่อว่า Poppy Playtime และ chapter นี้นะก็มีชื่อเก๋ๆว่าแมลงที่ติดอยู่ในใยแมงมุมย้อนกลับไป chapter ที่แล้วนะเราได้หนีตายจากตุ๊กตาจอมก่อนอย่างเจ้า huggy wuggy ตอนอยู่ในท่อที่มันไล่บี้เราซะยับเลยทำให้เราได้ไปเจอกับประตูดอกไม้ซึ่งเมื่อเราผ่านประตูนั้นเข้าไปเนี่ยครับเราก็เจอเข้ากับตุ๊กตาตัวหนึ่งที่อยู่ในกล่องครอบแก้วซึ่งหุ่นตัวนั้นก็คือตุ๊กตาที่มีชื่อว่า poppy นั่นเองด้วยความสงสัยเราดันไปเปิดกล่องนั้นเข้าและทำให้เจ้า poppy หลุดออกมาเหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อและเราจะได้พบกับความจริงอะไรเกี่ยวกับโรงงานผลิตตุ๊กตาที่มีชีวิตแห่งนี้อีกบ้างนะครับไปรับชมกันต่อได้เลย
ตื่นสิ
Look, it's Mommy Long Legs, the coolest toy around. You can stretch your legs or hang her upside down. Try to twist and bend her in every kind of way. Now it's time to have some fun. Mommy Long Legs wants to play.
With Playtime Co's new patented elastic plastic, you can stretch, pull, and twist Mommy Longlegs in the craziest way.
ด้วยแนวคิดการทำตุ๊กตา แนวใหม่ ด้วยพลาสติกยางยืด ทุกคนสามารถดึงยืดหรือดัดหมามีลอง เล็กได้ตามใจชอบ
She loves watching you play.
หมามีชอบที่จะเห็นทุก
When you're having fun, she's having fun.
คนมีความสุขแต่หากทุกคนมีความสุขหมามีก็มีความสุข
The new Mommy Longlegs from Playtime Co.
สั่งซื้อตุ๊กตาตัว ใหม่ได้แล้วที่ Playtime Corporation
What's the time?
นี่เวลาอะไรเอ่ย เวลาเล่นไงล่ะ <laughs> ว้าวอย่าบอกนะว่านี่คือตัวร้ายตัวใหม่
ตื่นได้แล้ว Wake up.
ตื่นสิ Poppy Playtime chapter ที่สอง โอ้ยนี่เรา เป็นอะไรกันเนี่ย เราสลบไปงั้นเหรอ แล้วเจ้าหุ่น poppy หายไปไหนแล้วล่ะเดี๋ยวนะ ให้ตายสิแบบนี้ไม่ดีแล้ว ทำยังไงดีเนี่ย เฮ้ย แล้วเมื่อกี้ใครมาปลุกเรากัน เดี๋ยวนะอ่าเราฝันไปงั้นเหรอ เฮ้ยไม่น่าใช่ แล้วต้องไปทางไหนเนี่ยอ่าทางนี้เราไปไม่ได้นะครับ ทางที่เราผ่านเข้ามาไปไม่ได้แล้วอยู่ๆก็มีกล่องมาขวางซะงั้น เฮ้ย ทำไงดีอ๋อตรงนี้มีประตู อ่า อยู่ๆก็มีประตูตรงนี้นะครับเราน่าจะเปิดเข้าไปได้ โอ้โหทำไมทางข้างหน้ามันดูน่ากลัวจังเนี่ย เราไม่น่าเหลือทางอื่นให้ไปอีกแล้ว คงมีแค่ทางนี้แหละ อันนี้อะไรเนี่ยดูสิมีเจ้า huggy wuggy ตรงนี้ด้วย แล้วก็เจ้าไดโนเสาร์ไม่รู้ว่าเจ้านี่มีชื่อว่าอะไรเนี่ยครับ ข้างหน้ามีประตูสองบาน บานนี้เหมือนจะเป็นทางหนีไฟโหเปิดไม่ได้แล้วอีกบานนึงล่ะ บานนี้ก็เปิดไม่ได้เหมือนกัน มีแต่ต้องตรงไปข้างหน้าสินะ แล้วเจ้า huggy wuggy นี่มัน เอ้ย เสียงอะไรกันน่ะ เสียงใคร ใครกันนะที่กระซิบ อยู่ตรงนี้หรือเปล่า ตรงนี้ เฮ้ยก็ไม่มีนะครับ ข้างหน้ามีประตูสีแดง ด้านบนเขียนว่าอีเลียสลัดวิก หรือว่านี่จะเป็นห้องของเจ้าของโรงงานแห่งนี้ ไม่แน่ว่าข้างในอาจจะมีอะไรซ่อนอยู่ ปึ๊บปึ๊บเอาเปิดไม่ได้ <laughs> ล็อก จะต้องไปทางไหนวะเนี่ยเอ่อด้านซ้ายนะครับ มีเจ้าหุ่นสีเขียวนอนจมกองเลือดอยู่ แขนและขาของมันเนี่ยหายไปอย่างละข้าง ใครกันนะที่ทำเรื่องแบบนี้ ข้างหน้าไม่สามารถไปได้นะ มีรั้วกั้นอยู่ ดูเหมือนว่าเราจะต้องไปทางอื่นก่อน เอาล่ะ เราลองมาดูอีกฝั่งหนึ่งกัน แล้วเดี๋ยวเราจะต้องหาทางเข้าไปในห้องประตูแดงนะครับ
Keep going.
อุ้ย ไปต่อสิ เฮ้ย เสียงกระซิบข้างหูอีกแล้ว ออกมานะไฟ อันนี้เราน่าจะจับได้นะ อ่า แล้วก็โหนไป อื้อหือ เกือบตก อยู่รอดปลอดภัย เอาละ ดูสิว่าข้างหน้ามีอะไร ดูเหมือนจะเป็นห้องนะ ไม่น่าจะมีอะไร อ๋อ มีป้ายตุ๊กตา huggy wuggy อยู่ตรงนี้ด้วยครับ เขียนว่าลองกด แปะ โอ้โห ขำกันอย่างนี้เลยเหรอ กดอีกรอบแล้วกัน
Does someone need a hug?
มีใครอยากจะโดนฉันกอดไหม หืม ไม่ใช่ฉันละคนหนึ่ง part ที่แล้วนี่แกเล่นฉันไว้หนักเลย <laughs> ไปไหนต่อละทีนี้ อ๋อ ทางนี้ก็ไม่น่าจะไปได้นะครับ ไปไหนต่อ huggy
Give me a big squeeze.
บอกหน่อย ฉันขอกอดแน่นๆสัก
I promise I won't bite.
ที รับรองว่าฉันไม่กัดเธอหรอก อืม แล้ว part ที่แล้วนี่มันอะไร ฮึแบบนี้เรียกว่าไม่กัดเหรอ มันไส้จริงๆ ขอสักทีได้ไหม เอาเราต้องหาทางไปต่อ ทางพวกนี้ดูเหมือนว่ามันจะขวางประตูอยู่นะครับ อ๋อ เราสามารถขยับมันได้ ดึงออกมา รีบเคลียร์ทางนะครับ แล้วเข้าไปดูกันว่าข้างในเรามีอะไร โอเค ดึงออกมา เรียบร้อย เข้าข้างใน ยืยบรรยากาศนี่น่าขนลุกชะมัด หวังว่าจะไม่มีตัวอะไรดักรอเราอยู่ข้างในนี้นะ ดีละ ข้างหน้ามีกุญแจ เก็บมาก่อน อ๋อ จะมีตัวอะไรออกมาไหมเนี่ย อุ้ยข้างล่าง ข้างล่างนี่มีหัวตุ๊กตา แล้วก็เลือดเต็มพื้นไปหมดเลย เกิดอะไรขึ้นกันแน่นะ ทำไมทุกที่ที่มีตุ๊กตานอนอยู่ จะต้องมีกองเลือดอยู่บริเวณนั้นด้วย แบบนี้ใจคอไม่ดีเลยแฮะ อย่าบอกนะว่าตุ๊กตาพวกนี้มีเลือดมีเนื้อเหมือนกับมนุษย์น่ะ แค่คิดก็สยองแล้ว เอาละ เราเข้าไปดูในห้องประตูแดงกันดีกว่า เปิดแล้วนะ อาจจะเอ้ย โอ้โห เสียงประตู ดูดิ มีภาพวาดเต็มไปหมดเลย นี่มันเจ้า huggy wuggy ตัวนี้ก็คือ Candy Cat นะครับ ใครกันนะที่เป็นคนวาดภาพพวกนี้ ขนาดภาพเนี่ยยังดูน่ากลัวเลย ตรงนี้ดูเหมือนจะมีเครื่องเล่นเทปด้วย อืมแล้วก็มีเทปวางไว้อยู่บนโต๊ะโอเคเราอ้อมมาเก็บเทปก่อนนะครับไหนดูซิว่ามีอะไรบ้างนี่มีกระดาษด้วย เก็บเข้ามา เอ่อเปิดดูขอดูแป๊บนะ ค่อนข้างที่จะอ่านยากเหมือนกันนะเนี่ย การทดลองที่แปดหนึ่งเจ็ดอันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าตัวเลขตัวสุดท้ายคือตัวอะไรบันทึกนี้เขียนไว้ว่าการทดลองนี้นะครับใช้หนูเป็นๆในการทดลองหนูทดลองจะได้รับสารสามครั้งต่อวันเป็นเวลาสองอาทิตย์เมื่อผ่านพ้นไปสองอาทิตย์หนูทดลองก็ได้ตายและจมลงในสารผสมที่ทำมาจากเจลและดอก poppy หนึ่งอาทิตย์ให้หลังนะครับได้มีการนำเอาเครื่องช็อตไฟฟ้ามาทดลองกับหนูที่ตายไปแล้วนะครับเพื่อชุบชีวิตแต่หนูทดลองก็ไม่ตอบสนองเลยบทวิเคราะห์นะครับผมยังคงเชื่อมั่นในสรรพคุณของดอก poppy โดยคุณสมบัติที่ไม่ปกติของมันทำให้ผมเชื่อว่าการผสมผสานที่ลงตัวนะครับอาจทำให้เราสามารถปรับเปลี่ยนคุณสมบัติของชีวิตได้ถ้าลองเปลี่ยนไปทดลองกับอะไรบางอย่างที่ใหญ่กว่าหนูล่ะมันอาจจะได้ผลที่ต่างออกไปก็ได้นะ อุ้ย มีการทดลองอะไรบางอย่างเกิดขึ้นครับทุกคน หรือว่านี่จะเป็นสาเหตุที่ทำให้ตุ๊กตาในโรงงานแห่งนี้มีชีวิตขึ้นมาโอเคมาดูเทปกันต่อเลย เอาละดูซิว่าเทปนี้จะเฉลยปมอะไรให้เราหรือเปล่า มา ขึ้นมาแล้ว
Playtime Co.
บริษัท เพไทม์เ
is the product of a great man by the name of Elliot Ludwig.
ป็นผลงานความสำเร็จของชายผู้ยิ่งใหญ่ที่มีชื่อว่าอี เลียสลัดวิกถึง
Divorced, but a family man at heart.
แม้ว่าจะหย่าร้างแต่เขาก็เป็น คนที่รักครอบครัวสุดๆมีความตั้งใจมาโดยตลอด
His sights were always set on bringing amazing toys to amazing children around the globe.
ว่าจะต้องสร้าง ของเล่นที่ดี ให้กับเด็กๆที่น่ารัก ทั่วโลก
Ludwig spent countless hours in the factory, working overtime relentlessly in an attempt to continuously innovate and surprise.
ลัดวิกใช้เวลานับไม่ถ้วนในโรงงาน อุดอู้อยู่กับการทำงานเพื่อที่จะสร้างสรรค์ผล งาน ที่มาพร้อมกับความน่าประหลาดใจ
In the nineteen sixties, an unfortunate family death had pushed Ludwig down to his lowest.
ในปี หนึ่งเก้า หกศูนย์จากการจากไปของครอบครัว ทำให้เขาตกอยู่ในจุดที่ ตกต่ำที่สุด
But with so much ambition, he rose back up and continued to fulfill his vision for the Playtime Co.
แต่ด้วยความพยายามที่มากมายนั้น เขาได้ลุก ขึ้นสู้อีกครั้งและสานต่อความตั้งใจ
Toy Factory.
ในการสร้างบริษัท เพไทม์และ
Ludwig could never be content leaving a project unfinished.
โรงงานผลิตตุ๊กตา ลิดวิกทำงานโดยไม่เคย ปล่อยให้งานคั่งค้าง
But just how did one man come to create such an astounding empire?
อะไรกันที่ ทำให้คนคนหนึ่งสามารถลุกขึ้นมาสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ได้
How did he manage to stay determined even after suffering such a tragic loss?
เขากลับมายืนหยัดได้ ยังไงทั้งๆที่ต้องเผชิญหน้ากับความสูญเสียขนาด นั้น
It all began in the fateful year of nineteen
เรื่องราว ทั้งหมดนี่เริ่มต้นขึ้นในปีหนึ่งเก้าเอา ตัดจบซะงั้น กรรม หรือว่านี่จะเป็นการทดลองเพื่อชุบชีวิตครอบครัวของตาลุงลัดวิกนี่กันนะ เดี๋ยวนะหมายความว่าเปลี่ยนคนให้เป็นตุ๊กตางั้นเหรอ นี่ชักจะเป็นเรื่องที่น่ากลัวเกินไปแล้วนะ เอ๊ะ เราต้องไปทางไหนต่อล่ะเนี่ยทีนี้ อ๋อด้านหลังโต๊ะนะครับมีฝาปิดช่องระบายอากาศให้เราดึงด้วยโอเคดึงออกมาก่อนฮึบ อ่าเรียบร้อย นั่นไงทางไปต่อของเราอ่ะเฮ้ย เข้ามาในช่องแอร์อีกแล้วโอ้โหดูซิว่าครั้งนี้มันจะพาเราไปไหนนะ ข้างหน้ามีทางออก อ๋อนี่มันที่ไหนกันเนี่ย ดูเหมือนจะต้องต่อวงจรอีกแล้วนะครับ เอ้ย
Oh,
โอ๊ย
uh, sorry.
ขอโทษนะ
I didn't mean to scare you.
ไม่ได้ตั้งใจทำให้ ตกใจ
I was just
ฉันก็แค่
trying to get the power back on.
พยายามจะทำให้ไฟมันติดน่ะเนี่ย
Here.
อ๋อ poppy หนีไปอยู่ตรงนี้เอง จะต่อไฟสินะ ได้เลย poppy เดี๋ยวฉันจะช่วยเธอต่อนะ อ๋อ แต่ว่าเธอจะต้องไม่ทำลายฉันนะ เข้าใจไหม ฉันจะขอวนสายไฟก่อนเออฮือแล้วก็แบบ อ๋อ นี่ไงต่อเข้ากับโหนดนี้ โอเค เอ้า แปะไม่โดน อ่า ได้แล้ว เอ้ย poppy ปรบมือให้ด้วย
<clears throat>
ไอ้
Um, I wanted to thank you for freeing me.
เก่ง มากเลย ฉันอยากจะขอบคุณเรื่องที่ปล่อยฉันออก
I was stuck in there for so long.
มา ฉันน่ะติดอยู่ในนั้นนานมากเลย
Thank you.
ขอบคุณนะ
I'd like to pay you back.
เดี๋ยวเอาไว้จะชดใช้คืน
There's a train station nearby.
มีสถานีรถไฟอยู่ใกล้ๆนี้ด้วย
Needs a code, and I have
แต่มันต้องใช้ ตั๋ว ซึ่งฉันก็มีด้วยแหละ
We're gonna get out of here.
เราจะได้ออกไปจากที่นี่กัน เอาจริงดิโหนี่เ ธอสามารถเอ้ย
As soon as you get on up here.
แต่เธอต้องขึ้นมาบนนี้ก่อนนะ
<laughs>
อ่า ได้เลยโอเคนี่เธอจะพาฉันออกไปจากที่นี่จริงงั้นเหรอ poppy
Come on.
มาเร็ว โอ้โห poppy หน้าตาเธอนี่มันน่ากลัว
While I'm still a doll.
โอเค ก็ฉันเป็นตุ๊กตานี่นาแหมเหมือนรู้เลยว่าฉันจะพูดอะไร โอเค เอาล่ะ เราจะกลับขึ้นไปกันนะครับ ไม่รู้ว่าจะต้องเจออะไรอีกบ้าง แต่อย่างน้อยเราก็รู้วิธีออกไปจากที่นี่แล้ว และดูเหมือนว่า poppy นะครับ ก็จะอยู่ฝ่ายเดียวกับเราด้วย โอเค กลับไปที่ห้องของตาลุงอีเอ้ย
Hey, I'm up here.
นี่ ฉันอยู่นี่
I see you.
ฉันแอบดูเธออยู่นะ
<laughs> I should be able to follow you through the vents.
ฉันจะตามเธอไปโดยใช้ท่อนี้แหละ
This way.
ไปเร็วโธ่ poppy โผล่มาดีๆสิ จะออกมาคุยกันก็ออกมาดีๆ แม่ ตรงนี้มีให้เราแปะมือด้วยครับ อุ้ย ติดเสาปะโถเอาไหมอ่า ก็แปะ อ้าว ได้แล้ว ประตูเปิด ทางข้างหน้านะครับ ดูเหมือนเราจะต้องโหนข้ามไปอีกแล้ว โอเค หลุมค่อนข้างที่จะ โอ้โห ลึกเข้าโพด ถ้าตกลงไปเนี่ยตุยแง่ม เราจะต้องโหนไปด้วยความระมัดระวัง เอาแล้วนะ ฮึบ เย้ โอ้ย รอดพ้นนะครับ ไม่ตาย มีประตูให้เปิด อ๋อ เปิดไม่ได้สักบานเลย แล้วนี่มันห้องอะไรกัน ข้างหน้ามีประตูอีกแล้ว อ่าค่อยๆแง้ม ตาเอ๋ เอ้า poppy มานั่งทำอะไรตรงนี้อะ นี่ ฉันถามนะได้ยินไหม ป๊อปอุ้ย เอ้า มีกระตุกด้วย
Listen,
ฟังนะ
I'm going to need you to trust
ฉันอยากให้เธอ อุ้ย เอ้า poppy poppy โดนลากลงหลุม poppy ได้ยินไหมไหม โห หลุมอย่างมืด บ้าเอ้ย แบบนี้เอาไงต่อเนี่ย น่าจะไม่มีทางอื่นให้ไปแล้วด้วย เอาวะ โดดก็ต้องโดด ฉันคงต้องโดดลงไปสินะ เฮ้ย ไม่ โอ้โห เดี๋ยว ตกเข้าไปในท่ออะไรบางอย่าง มืดจริงๆ เอ้ย โอ้โห มีแสงแล้ว มีแสงแล้ว เย้เฮ้ย โอ้ นี่เราหลุดมาอยู่ที่ไหนกันเนี่ย ในท่อที่เราโผล่มามันเหมือนจะมีชื่อคนด้วยนะครับ หรือว่านี่เป็นเส้นทางลับส่วนบุคคลที่เราเผลอเข้ามา เส้นทางนี้นี่มันจะพาเราไปเจอกับอะไรเลยเนี่ย ตรงนี้มีโปสเตอร์ด้วย เป็นเจ้า huggy wuggy นะครับ พาเด็กๆขึ้นรถไฟ ลุยกันเลยทุกคน เราจะไปเที่ยวกัน <laughs> ที่นี่น่าจะเป็น game station นะครับ ตรงนั้นเป็นทางไปต่อ ส่วนตรงนี้มันคืออะไรกันล่ะเนี่ย เปิดไม่ได้ด้วย โหข้างในนี้เต็มไปด้วยเลือด มีหัวตุ๊กตากระเด็นมาอยู่ตรงนี้ เย้ย เฮ้ย ไปดีกว่า เอาละผมขออนุญาตมาต่อไฟแป๊บหนึ่งนะแปะเอาไม่โดนอ่ะ เออ แล้วก็ วนมาตรงนี้ ชะแฮบ สวยโลน มาที่อีกเสาหนึ่งแล้วก็เอา ติด ติดตะแกรง อ๋อ รู้แล้วรู้แล้วต้องอ้อมมาฝั่งนี้ แล้วก็ไปแตะตรงนั้น เอี้ยฮะ เป็นไง เรียบร้อยนะครับสำเร็จกระแสไฟวิ่งไป โอ้โห วิ่งไปเร็วมาก ไปไหนเนี่ย เดี๋ยว โอ้ โอเค เราต่อไฟเพื่อที่จะมาเปิดระบบ game station นั่นเอง แต่ทำไมทางเข้ามาดูน่ากลัวจังเลย รู้สึกว่าเข้าไปแล้วจะไม่ปลอดภัย หวังว่าจะไม่มีตัวอะไรออกมาจะเอ๋แล้วนะ อาจจะเฮ้ยตาหน้านี่แดงมาเลย สัญญาณสีแดงงั้นเหรอ แถมเกมยังกระตุกด้วย ใจคอไม่ดีแล้วแบบนี้ ดูเหมือนจะต้องใช้มือแปะนะครับ แปะเข้าไปเออ
New
ว่าไง
playmate.
เดี๋ยว เฮ้ยมันเอามือเราไป
So
นานมากแล้วนะเนี่
long.
ย
Isn't this exciting, Poppy?
ไม่ตื่นเต้นบ้างเหรอป๊อปปี้
Very exciting, Mommy.
ตื่นเต้นมากเลยค่ะมามี
Mommy heard that Miss Poppy was going to just give you the train code to
<laughs> มามีแอบ ได้ยินมาว่า poppy จะเอา ตั๋วรถไฟ ให้กับไอ้หมอนี่หนีไปเหรอ
Now, how is that fun?
แบบนั้น มันก็ไม่สนุกกันพอดีนะสิ
Instead,
เอางี้ดีกว่า
why don't we make a game out of it?
เรามาเล่นเกมกันเถอะ
The game station is still working.
game station ตอนนี้ก็ยังใช้งาน
It'll be just like old times.
ได้ มันต้องสนุกเหมือนเมื่อก่อนแน่ เลย อะ
And if you win all three games,
และถ้าหากว่าเธอ ชนะได้ทั้งสามเกม
I'll give you the train code.
ฉันก็จะให้ตั๋วรถไฟ
Mommy loves that idea, Poppy.
มามีชอบความคิดนี้จังเลย poppy
Oh, you're going to have so much fun.
โอ้ งานนี้ต้องสนุกมากแน่เลย
Head to Musical Memory and Mommy will get things started.
ไปเจอกัน ที่ Musical Memory นะ แล้วเราจะเริ่มต้นเล่นเกมกันที่นั่น
Obey the rules,
ทำตามที่ ฉันบอก
or I'll tear you apart
ไม่งั้นฉันจะฉีกเธอเป็นชิ้นๆ
and eat your insides
แล้วก็กลืนกินเธอ จากด้านใน
while you're still alive.
ในขณะที่เธอยังมีลมหายใจ โอ้โห โหดแท้ นี่เราจะต้องเล่นไปตามกฎของมามีเหรอเนี่ย ประตูเปิดขึ้นมาเลย แม้ เราก็ไม่มีทางเลือกซะด้วย ดูเหมือนการที่จะขึ้นไปบนรถไฟแล้วก็ออกไปจากที่นี่จะไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วล่ะครับ เอาล่ะ เราต้องดึงคันโยกตรงนี้ก่อน อาจจะฮึบ โอเคนี่น่าจะเป็นทางเข้าไปข้างในนะ ฉันไปเล่นเกมก่อนนะทุกคน บ๊ายบายเป็นกำลังใจให้ด้วยล่ะจุ๊บจุ๊บ โอ้โหเป็นสถานที่ที่ควรจะมีความสนุกนะแต่บรรยากาศนี่ เงียบชะมัดเลยข้างหน้าตรงนั้นมีรถไฟด้วย นั่นคือรถไฟที่จะพาเราออกไปจากที่นี่หรือเปล่า โอเคด้านบนเหมือนจะมีปุ่มสัญญาณอะไรบางอย่างนะครับ อ่าได้ยินเสียงแล้วอ๋อไม่ใช่มันคือคันโยก ต้องลองดึงดูไอ้ดึงมา
Hi, kids.
สวัสดีเด็กๆยินดีต้อนรับสู่ Game Station
Welcome to the Game Station. I'm Stella, and we've got three super duper fun games to play.
ฉันชื่อว่าสเตล ล่านะ เรามีเกมแสนสนุกจะให้พวกเธอเล่นกันด้วยแหละ สามเกม
Little tests show us just how crazy strong and smart you are.
มันเป็นเกมที่จะ ทดสอบว่าพวกเธอ แข็งแรงแล้วก็ฉลาดมาก แค่ไหน
Follow Mommy Longlegs down the stairs, and we'll start by playing musical memory.
เดินตามหมามี ลองเล็กไปได้ เลย แล้วเราจะเริ่มเล่นเกมกันที่ Musical Memory กันไว้เจอกันนะเอาแล้วไงเกมแรกกำลังจะเริ่มต้นขึ้นเฮ้ยมีไฟติดด้วย
See you in a bit.
เสียงอะไรวะนั่น อ๋อเส้นทางลับเปิดขึ้นอีกแล้วทุกคน นี่น่าจะเป็นเส้นทางที่จะพาเราไปสู่ห้องเล่นเกมนะครับ แล้วทำไมถึงได้มีคราบเลือดแล้วก็ซากตุ๊กตาอยู่ตรงนี้ด้วยล่ะ ไม่ว่าอะไรก็ตามที่ทำให้เจ้าตุ๊กตานี่เป็นแบบนี้เจ้าสิ่งนั้นมันโหดร้ายสุดๆดูเหมือนเจ้านี่จะชื่อว่าบอนโซ่นะครับเป็นตุ๊กตากระต่ายแล้วเจ้านี่ก็ดูร่าเริงสุดๆเลยอ๋อแต่ว่าใครกันที่ทำให้แกเป็นแบบนี้กันนะเจ้ากระต่ายน้อย เอาละข้างหน้าเรานะครับเหมือนจะมีหลุมอะไรบางอย่าง โอ้ยกระตุกเดี๋ยวก่อน ข้างล่างนี่คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง อึ๊บ อ่าดูเหมือนจะเป็นโพรงนะครับทอดยาวไปด้านหน้า โพรงนี่นะสยองสุดๆเลย ตัวอะไรกันนะที่สามารถขุดโพรงที่ใหญ่ขนาดนี้ได้ นี่เรา ทะลุออกมาอยู่ที่ไหนกันเนี่ย ด้านบนเขียนว่าห้องปั้น อ๋อทางด้านขวานะครับมีคันโยก ฮึบสับคันโยกลงมา อ๋อไฟติดแล้ว ตรงแผงควบคุมนี่มีเทปด้วย เก็บมาก่อน ดูเหมือนเจ้าพวกนี้นะครับจะเป็นเครื่องปั้นอะไรบางอย่าง ทางเดียวที่จะรู้คือต้องลองกดปุ่มก่อน อุ้ย เหมือนจะมีเม็ดพลาสติกไหลออกมาเลยอะดูสิเต็มเลย เยอะแยะไปหมด อ๋อแล้วยังไงต่อล่ะเอ้าหยุดไหลแล้ว เย้ย เม็ดพลาสติกพวกนี้มันถูกหลอมละลาย มีปุ่มให้เรากดเพิ่ม อาจจะฮึบ อ้อยโอ้โห ทำไมมันทะลักออกมาแบบนี้หรออ๋อท่อมันไม่ต่อกันนะครับเราต้องดัดท่อให้มันตรงกันก่อนขอดัดแป๊บ มา โอเคน่าจะไม่มีปัญหาแล้ว ทีนี้ก็มากดปุ่มนี้ซ้ำอีกทีนึง เรียบร้อยครับ ถูกลำเลียง น่าจะไปได้สวยแล้ว อ่าพลาสติกที่ถูกหลอมละลายก็จะถูกเทใส่เจ้าเครื่องปูนี่ โอ้แสดงว่าเจ้าเครื่องปูเนี่ยเหมือนจะเป็นแม่พิมพ์สำหรับปั้นมือของเล่นออกมาอย่างนี้นี่เอง เพราะก่อนหน้านี้นะครับเราถูกหมามีลองเล็กเนี่ยขโมยมือขวาของเราไป อ่าเราก็เลยจำเป็นที่จะต้องมาปั้นมืออันใหม่ออกมา นี่เราปั้นออกมาทั้งหมดห้าอันเลยเหรอเนี่ย ดูเหมือนจะยังไม่เสร็จขั้นตอนเลยนะอ่าแป๊บหนึ่งเราจะต้องกลับมากดปุ่มให้ครบก่อนฮึบ เอ้าดูเหมือนจะขัดข้องนะเนี่ย อ๋อสีของเครื่องมันหมด อ่าแย่แล้วสิเอ้ย เดี๋ยวเสียงอะไรอะ นั่น โอ้โหอยู่ๆไฟก็ติดแล้วก็ประตูก็เปิดออก เชื้อเชิญกันขนาดนี้เอ้ยตรงนี้เดี๋ยวผมขอดูเทปก่อนนะครับ บังเอิญว่าตรงนี้มีเครื่องดูเทปพอดี Playtime Corporation ขอนำเสนอมือสีเขียว <laughs> ปล่อยมือสีเขียวออกไปที่เต้าไฟฟ้านะครับเพื่อดึงพลังงานออกมาใช้ชั่วคราว พลังงานจะคงอยู่ได้ไม่เกินสิบวินาทีเท่านั้นนะ อ๋ออย่างนี้นี่เองหลังจากนั้นพลังงานก็จะหมดไป จดจำกันไว้ด้วยเข้าใจนะ เมื่อดึงพลังงานมาใช้แล้วนะครับ ปล่อยมือไปแตะที่แผงสีเขียว เพื่อทำการปล่อยให้พลังงานไหลเข้าระบบไฟฟ้า อ๋อแล้วก็อุปกรณ์ก็จะทำงานนะแต่ก็ต้องระวังเรื่องพลังงานด้วยเพราะว่าอาจจะก่อให้เกิดการบาดเจ็บโอ้โหโดนประตูทับแบบนี้ไม่เรียกว่าบาดเจ็บแล้วแบบนี้เรียกว่าตุย ขอบคุณที่รับชม ใช้อุปกรณ์กันอย่างระมัดระวังด้วยล่ะด้วยความหวังดีจาก Playtime Corporation ขอให้โชคดี โอเคของเล่นใหม่นี่เอง <laughs> เอาละไหนๆก็เปิดให้เราเข้าไปขนาดนี้แล้วล่ะนะขอขึ้นไปดูหน่อยละกันว่าข้างบนมันมีอีหยังเด้อ ดูเหมือนว่าจะเป็นสายพาน ลำเลียงอะไรบางอย่าง อ่านั่นไง ถังสีหยิบขึ้นมาแล้วก็ยัดเข้าไป เอ้ยโอ้โหเรียบร้อยเขียวอีเอาละน่าจะใช้งานได้แล้วล่ะนะ ขอลองกดสวิตช์ดูก่อน อ๋อพ่นสีออกมาแล้ว มันคือมือของเล่นสีเขียวอันใหม่ที่เราเพิ่งดูในเทปนั่นเอง สุดยอดเลยแถมยังมีทั้งหมดตั้งห้าชิ้น อันนี้คือเราเอาไปไงเนี่ย <laughs> ยังเอาไปไม่ได้อ๋อยังมีอีกปุ่มหนึ่งปะโท โอเคกดปุ่มสุดท้ายก่อน นะครับอ่าทีนี้มือก็ค่อยๆเลื่อนออกมามีห้าอันเอาอันไหนดีทุกคนตัดสินใจยากเลยทีนี้เอาอันกลางแล้วกันนะครับ <laughs> ได้เวลาทดสอบของเล่นใหม่ชาร์จพลัง พลังไฟฟ้ามาอยู่ที่มือเราแล้ว นี่แน่ปล่อยพลังโอเคโอเคประตูเปิดประตูเปิดต้องรีบเข้าไปเดี๋ยวประตูปิด นั่นนั่นมันกระพริบแล้ว ปิด ดีนะเราเข้ามาทัน เดี๋ยวนะ แบบนี้เราก็กลับออกไปไม่ได้นะสิ ท่อแคบๆอีกแล้วแถมมีไฟสีแดงด้วย ด้านขวามีทางให้ไปต่อ โอเค เราไปต่อทางด้านขวากัน ท่อนี้ไม่ยาวมากนะครับแป๊บเดียวก็เจอทางออกแล้ว ไม่มีอะไรเลยเอาละดูเหมือนว่าเราจะต้องเข้าไปที่ห้องทางด้านขวานี้ ห้องนี้นี่มันอะไรกันเนี่ย เหมือนที่ทำการทดลองอะไรบางอย่างเลยอะ เฮ้ย เดี๋ยว โอ้โหจอเต็มไปหมดอะไรกันเนี่ย มีกล้องบันทึกวิดีโอด้วย เดี๋ยวนะ หรือว่านี่จะเป็น
Welcome to Musical Memory.
ยินดีต้อนรับสู่ Musical Memory นะครับ
This advanced memory and cognitive recognition test is designed to stimulate several segments of the brain,
นี่เป็นบททดสอบด้านความจำและการรับรู้ ออกแบบมา เพื่อกระตุ้นส่วนต่างๆของสมอง
allowing us to see how quickly and efficiently your brain works.
เพื่อที่จะได้รู้ว่า สมองของเรานั้นทำงานได้รวดเร็วและมีประสิทธิภาพแค่ไหน พออย่างนี้นี่เอง
A sequence of colors will be shown,
ลำดับสีจะ ค่อยๆปรากฏขึ้น
and you must recreate the exact sequence using the buttons around you.
และคุณจะต้องกดตามสีที่ปรากฏขึ้น มานะ โดยใช้ปุ่มกดที่อยู่รอบๆตัว
Bunzo will slowly lower towards you.
เจ้าบอน โซ่น่ะจะโหนตัวลงมาหา
When you complete a color pattern correctly,
คุณ หากว่าเรียงลำดับตาม สีที่ปรากฏได้ถูก
Bunzo will rise back up.
บอนโซ่ก็จะโหนตัวกลับขึ้นไป
When you input a pattern incorrectly,
แต่ถ้าหากตอบไม่ตรงกับลำดับสี
Bunzo will lower towards you faster.
แล้วก็ บอนโซ่ก็จะลง มาเร็วกว่าเดิม
If Bunzo reaches you,
และถ้ามันจับคุณได้แล้ว
your test is over.
ก็ การทดสอบก็จะ จบลง
The test will become more difficult as it continues, with longer patterns in quicker succession.
การทดสอบ จะเพิ่มระดับความยาก ไปเรื่อยๆระดับสีจะเยอะขึ้นและเวลาในการเรียงจะน้อยลง
That's all. Good luck.
ก็ตามนั่นแหละขอให้โชคดี โอ้โหนี่ผมจะต้องเรียงลำดับสีที่เห็นเหรอเนี่ย สมองยังจำแม่นอยู่บ้าเอ้ย
Oh, isn't it amazing?
เอ้ย นี่มันสุดยอดไป เลย
Mommy hasn't seen the place up and running in
หม่ามี้เนี่ยไม่ได้เห็นเจ้าเครื่องนี่ทำงานมานานมากแล้ว
years. Mommy can only imagine how excited Bunzo must be.
หม่ามี้คิดว่าเจ้าบอน โซ่ มันคงจะต้องตื่น เต้นมากๆเลยล่ะ
It's been such a long time since he's been able to play,
นี่มันก็ นานมากแล้ว ล่ะนะที่มัน ไม่ได้ออกมาเล่น
to cheer,
ไม่ได้ออกมาสนุกไม่ได้ออกมาขยับ
to eat.
<laughs> ใจเย็น
That's the dinner bell.
ได้เวลาอาหารแล้วขอให้โชคดี เดี๋ยวสิ จะเริ่มแล้วเหรอเนี่ย เอ้ย เอาแล้วไง สีเขียว เอ้ยกดเลยเหรอเอ้ยลงมาแล้วสีเขียวกดเลยแล้วกัน อะไรนะเขียวเหลือง เขียวเหลืองโอเค เขียวเหลืองฟ้า เขียวเหลืองฟ้า อือยังไงอยู่เขียวเหลืองฟ้าเอ่ออะเขียว เหลืองฟ้า ฟ้า โอเค ไม่มีปัญหาเขียวเหลืองฟ้าฟ้าฟ้าเหรอเขียวเหลืองฟ้าฟ้าฟ้าโอเค ยังก่อนยังก่อนบอนโซ่ยังก่อนเอ้ยโอ้โหมาแปะอะไรตรงนั้นน่ะ อะไรนะเขียวเขียว อุ้ยเลย เขียวแดง อ่า โอเคเขียวแดงเขียวหืมช่ำชอง โอเคเขียวแดงเขียว เขียว เขียวแดงเขียวเขียวแดงเขียวแดงเขียวเขียวแดงโอเค โอ้โห เขียวแดงเขียวเขียวแดงม่วง ม่วงโอ้โหทันอยู่ทันอยู่ ยากขึ้นมันยากขึ้น
Round three.
รอบที่สาม
Orange.
เอาสีสีส้มสีส้มสีส้มอยู่ไหนเอ้ย เอ้ยอ๋อนี่สีส้ม
Orange white.
เฮ้ยส้มขาวส้มขาว ส้ม ขาว โอเค
Orange white red.
อะไรวะส้มขาวแดง ขาว แดงเออ
Orange white red orange.
โอ้โหส้มขาวโอ้โหส้มส้ม ขาว อะไรวะส้มขาวอะไรวะ ส้มเอาชิบหายแล้ว
Orange white red orange.
เอ้ ย โอเคส้ม ขาว แดงส้ม อู้ ทันทันส้ม
Orange white red orange white.
ขาวแดงส้มขาวโอเคส้ม ขาว แดงแดงปะวะ แดง ส้มขาว เกือบ
Orange white red orange white blue.
ส้มขาวแดง ส้มขาว น้ำเงินส้ม ขาว แดง ส้มขาวขาวขาวน้ำเงิน ทัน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  อุ้ย
Round four.
โอ้โหยังมีรอบที่สี่อีก
Blue.
เอ้ยน้ำเงิน น้ำเงิน
Blue J.
น้ำเงินม่วงฮะไม่ใช่น้ำเงินเจเหรอน้ำเงินเจ โอเค
Blue J heart.
น้ำเงินเจหัวใจน้ำเงินเจ หัวใจ หัวใจ
Blue J heart heart.
โอ้โหน้ำเงินเจหัวใจหัวใจน้ำเงิน เจ หัวใจหัวใจ โอเคได้อยู่
Blue J heart heart I.
น้ำเงินเจหัวใจหัวใจพาย น้ำเงิน เจ หัวใจหัวใจ พาย
Blue J heart heart I J.
โอ้ โหน้ำเงินน้ำเงินน้ำเงินเจ หัวใจหัวใจ พายเจ นะฮ่าความทรงจำเราเนี่ยมันเออเดี๋ยว โอ้ โหเต็ม
Round five.
เต็มจริง
Massive Ravenous yellow yellow banana snow gray
ถาม จริง
G I
กูถามจริง
Smiley face I green orange red
โอ้ โห
G blue massive smiley face massive smiley face I violet
ตัวแรก ยังจำไม่ได้ เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยอะไร อะ เฮ้ย
heart
เอาไม่โดน
I.
เออ โอ้ โอ้
Oh,
เอ
it broke.
อ ดัน เสียซะได้
That's no fun.
หมดสนุกเลย
For doing such a splendid job,
เธอทำได้ดีขนาด นี้
Mommy has decided to give you
มามิก็ คงจะต้องตบรางวัลให้หน่อยแล้วแหละมะ
part of the code for the train.
เดี๋ยวมามิจะให้ตั๋วรถไฟ แต่แค่ส่วนเดียวนะ
Look
เงยหน้าสิ
take
รับไปซะ โอ้โหไม่อยากเงยเลยโอ้แล้วก็ยื่นแขนมาแขนโคตรยาวโอเคเราได้ส่วนหนึ่งมา แล้วนะครับของตั๋วรถไฟ
Mommy was hoping the game could last a little longer.
มีอุตส่าห์หวังว่าเกมมันจะนานกว่านี้ซะอีก
It's okay, though.
แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก
Mommy knows other ways to play with you.
มามีรู้แล้วแหละว่า จะต้องจัดการกับเธอยังไง <laughs> พูดงี้หมายความว่าไง เดี๋ยวนะแค่นี้ก็แบบอึจะราดเฮ้ย ตอนนี้ต้องไปไหนต่อวะเนี่ย บ้าเอ้ย เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาล่ะก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ part แรกของ chapter ที่ สอง สาเหตุที่ผมรีบตัดจบเพราะกลัวว่าคลิปมันจะยาวเกินไปเนี่ยแล้วก็ใช้เวลาในการตัดนาน เดี๋ยวจะลงคลิปไม่สม่ำเสมอเอา ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่ดูคลิปกันมาจนจบ part ต่อไปมาแน่นอนครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะ บ๊ายบาย